สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา test นะครับลำโพง สองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นบอร์ด Game Audio นะครับ เสียงเสียงเบสนะครับ ตรงกลางนี้ก็คือเบส เอช เค หกจุดห้า สี่ โอห์ม ร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ เป็น Yamaha สามนิ้ว สองดอกครับผม แล้วก็แหลมคู่ก็เป็น เอช เค สองนิ้วนะครับ ครับผม ตัวนี้นะครับ ก็เป็น วัดโวลต์แบบดิจิตอลนะครับผม เราใช้ไฟอยู่ที่ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ ก็ให้เสียงที่ดังอยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้พิเศษก็คือมี ยู เอส บี นะครับผม ซึ่งหลายคนบางท่านนะไม่ทราบว่าตัวเกมนะครับ มันสามารถต่อได้นะครับ เดี๋ยวเรามาจะลองกันดีกว่าครับว่ามันใช้งานยังไงเนาะ โอเค อันนี้เป็นบลูทูธนะครับ เราเชื่อมไปแล้ว เดี๋ยวฟังกันนะครับ เสียงใสอยู่ครับ ของ Yamaha นะฮะ เราเปิดวอลลุ่มนิดเดียวนะ เพราะว่ามันดึกแล้วครับ ตีหนึ่งละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเสียบ ยู เอส บี กันนะครับ มันจะเล่นเลยนะครับ
U S B mode.
อ่า มันพูดว่า ยู เอส บี mode นะครับผม ดูวอลลุ่มครับนิดเดียวนะ มันดังมากเลยนะครับ เพราะว่าไฟล์เสียงมันมา มัน อ่า ให้สัญญาณมาดีนะครับผม ก็คือตรงนี้เป็นกดหยุด ก็คือกดครั้งหนึ่งนะครับ หยุดครับผม อีกทีหนึ่งคือเล่นต่อนะครับ สองครั้งก็คือเลื่อนหน้าเพลงนะครับ อ่า เนี่ยเลื่อนเพลงครับผม ถ้ากดแช่นะครับ จะกลับไปเพลงก่อนหน้าครับผม อ่า โอเคครับผม วิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะ stop ก่อนเนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะกดแช่ดูนะครับ เราลองเพิ่มเสียงแล้วฟังเสียงนะครับ
Line in.
อ่า นี่เป็น Line in นะฮะ กดครั้งหนึ่ง แล้วก็ต่อไปเราจะเป็นบลูทูธนะครับ กดแช่ครับ อ่า ปิดเครื่องแล้วครับ อ่า
Line in.
เป็น Line in อยู่นะฮะ เดี๋ยวเรากด
Line in.
อ่า เป็นบลูทูธครับผม กดกึกเดียวนะครับ อ่า เชื่อมแล้วครับ แล้วก็ไปกด play ดูครับ อ่า ก็คือตรงนี้เนี่ย บางครั้งเราก็ยังไม่รู้ step มันเท่าไหร่ครับ ก็เราลองกดดูนะครับ มันจะบอกนะครับว่ามันเป็นโหมดอะไรบ้างนะครับ จะมีสามโหมดหลักๆก็คือเป็นบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ มันจะพูดว่า Line in นะครับ แล้วก็เป็นบลูทูธนะครับ บลูทูธมันจะดังตื้ออย่างเดียวนะครับผม โอเคครับผม ก็สามารถใช้ ยู เอส บี ได้นะครับผม เวลาเราไม่อยากเอามือถือเชื่อมต่อนะครับ โอเคครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงนี้นะครับผม สนใจติดต่อมาได้ครับผม
คาถาเศรษฐีนี้จะท่องไว้ใส่ใจดังเดิม